ครับจะมาเกม Blade Ball เนอะซึ่งวันนี้คือผมก็ เก็บเงินครบอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะก็คือ 5,000 นะก็คือ มันมีอยู่ skill หนึ่งซึ่งผมก็เคยแบบพูดไปแล้วใน EP ที่แล้วนะก็ ตัว TELEKINESIS นะฮะก็คือเอาง่ายๆคือแบบมันก็คือแบบพลังจิตแหละนะก็มันมีความน่าสนใจมากอยู่อย่างหนึ่งก็คือตรงที่ว่าแบบมันสามารถ หยุดบอลแล้วก็เปลี่ยน target ก็คือเปลี่ยนเป้าหมายของตัวบอลเนี่ยไปใส่คนอื่นได้นะครับซึ่งคือ ก็ มันก็มีความค่อนข้างน่าสนใจอย่างหนึ่งแหละก็ ก็น่าจะตรงตัวนะก็พลังจิตไงนะก็ <sighs> เงิน 5,000 นะฮะโอเค3 2 1ซื้อเรียบร้อยนะครับ equip ด้วยนะฮะก็คราวก่อนไม่รู้ทำไมนะซื้อตัวพูมาแต่ว่าลืม equip นะครับก็คือแบบเสียเวลาไปเลยนะฮะก็ หนึ่ง wave เต็มๆนะครับแบบเสียเวลาไปเต็มๆนะก็ เดี๋ยวก็จะมาลองทดสอบตัว skill กันนะฮะว่าแบบมันมี skin อะไรยังไงนะครับก็ โอเคเดี๋ยวรอให้ ตัว map โหลดเสร็จก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค3 2 1คือแบบเราเปลี่ยนใช่ไหมถ้าจากที่แบบผมดูจาก description นะ ใช่ใช่ใช่มันเปลี่ยน แต่คือมันเล็งไม่ได้ใช่ไหมจากที่แบบผมดูอ่ะ คือเราเปลี่ยนได้ก็จริงแต่ว่ามันเล็งไม่ได้ เฮ้ยแต่ว่าตรงๆนะดูดิ <laughs> ดูตรง skill ดินะครับคือ cooldown เร็วมาก แบบ เร็วมากอ่ะ คือถ้าแบบจะเอาไปใช้นะถ้าที่แบบผมเดานะคือแบบประมาณ Blade Ball อะคือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือ stand off ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันเกี่ยวหรือเปล่านะแบบมันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือมัน เออ มันเปลี่ยน คือเหมือนว่าแบบเขา remove stand off ออกไปแบบประมาณ3วันได้อะไรประมาณนี้คือนี่คือแบบผมไม่ confirm ข้อมูลนี้นะแต่ว่าคือผมจะได้แบบผมดูแล้วแบบผมเล่นอยู่ในช่วงประมาณ3วันนั้นอะคือไม่มี stand off เลยแล้วคือแบบเหลือ2 player ใช่ไหมคือเขายังสามารถ ใช้ invisible ได้อะ ก็คือมันก็เป็นปัญหาแบบกับผมค่อนข้างมากอยู่อย่างหนึ่งแหละนะก็ เนี่ยคือผมใช้ไม่ค่อยเป็น <laughs> นะก็เอาง่ายๆนะก็คือเหมือนว่าแบบมันรีมูฟออกไปอ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันจะคุ้มอยู่อย่างหนึงก็คือตรงที่แบบเป็น stand off ใช่ปะมันจะเหมือน ability pool แต่ว่า เหลือแบบ cooldown อ่ะเร็วกว่าประมาณแบบ2เท่าเลยแหละนะก็ คือไอตัวเนี้ยมัน description มันคือแบบเขียนว่า change the target นะครับก็คือจะเปลี่ยนเป้าหมายซึ่งคือถ้าแบบเราเหลือแค่2คนอ่ะ มันก็จะแบบเหลือแค่เรากับอีกคนนึงซึ่งคือถ้าเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนก็คือ ไม่ใช่เราแน่นอนเอ้ยไม่ใช่ player คนนั้นแน่นอนครับก็คือต้องเป็น เรานะก็คือสามารถใช้ได้เหมือน pool นะแต่ว่า ถ้าแบบอยู่หลายๆคนหน่อยอ่ะก็ strategy นี้ก็อาจจะแบบไม่ได้ผลนะแต่ว่าผมก็ขอแบบทดสอบนะ <laughs> คือต้องรอไปจนถึงแบบ stand off ก่อนนะครับ ทำไมบอลมันเร็วจังเลยอ่ะ คือผมจำว่าแบบมันไม่ได้เร็วขนาดนี้เนี่ย เออ <laughs> ก็คือแบบเมื่อกี้แบบผมเสียวมากเลยอะ คือมันเร็วมากแล้วว่าแบบมัน control speed อะไรอย่างงี้ไม่ได้แล้วไง เออเนี่ยคือแบบมันเร็วขึ้นมากเลยอะ เออมันมีวิธีแบบเร่งให้บอลเร็วขึ้นอ๋อไอ น่าจะ Reaper ป่ะ ถ้าแบบเดานะ เออ ผมแบบขอใช้สมาธิก่อน โอเค โอเค stand off stand off นะครับ ดูซิว่าทฤษฎีผมถูกต้องหรือเปล่า เอ้ย อย่า CQC อ้าว คือผมไม่ได้ใช้อ่ะ คือผมไม่ได้ใช้ไอ้ตัว skill ไอ้เมื่อกี้เลยอ่ะ นะ ก็อาจจะแบบมีราคาอัปเกรดเท่ากันกับตัวพูแหละนะ เพราะว่า มัน 2,500เหมือนกันเลยอ่ะ แล้วคือราคามันก็ 5,000 ตรงกันด้วยแหละนะ ก็มีหลายเหตุผลที่แบบทำให้แบบผมมั่นใจนะว่า เออราคาเท่ากับตัวพูแหละนะ เออ อ้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือเมื่อกี้เขาแบบใช้พู อู้ คือไม่ใช่ว่าแบบเราเปลี่ยนเฉยๆนะ เราสามารถ target มันได้ด้วยใช่ไหมจากแบบผมเข้าใจอ่ะคือนี่คือแบบผมพอเข้าใจแล้วนะ ก็ เพียงจะทำให้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือตัว ability เนี้ยมันทำงานคล้ายๆกันกับแบบ source targeting system นะครับ ก็คือถ้าแบบเราคลิกขวาก็คือใช้ ability สำหรับผมนะสำหรับเพื่อนๆจะแบบคลิกซ้าย กดเมาส์ตรงกลาง scroll เมาส์ roller อะไรอย่างงี้คือแล้วแต่เลยนะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่านะ แต่ว่าสำหรับผมอะคือ ของผมผมน่าจะค่อนข้างแบบมั่นใจนะคือฮะ กดไปแล้วนะนั่นอะ ตรงนั้นอะคือเมื่อกี้คือผมกดใช่เหมือนกันนะฮะก็คือsource targeting system อะก็คือแบบถ้าแบบเราหันหน้าไปทางแบบ อยู่นิ่งๆ โอเคสมมติว่าหันหน้าไปทางคุณแบบ A129 นะครับ ก็คือ เนี่ย ตีบอลรับมาจากคุณบับเบิลนะ หันมาถึงตรงนี้ก็คือถ้าแบบผมใช้ TELEKINESIS อะ พอมันหลุดจากช่วงที่แบบผมยื้อบอลมาแล้วใช่ไหมมันมีความเป็นไปได้สูงที่แบบมันจะไปหาคุณ A129 นะครับ ก็ มันก็ทำงานคล้ายๆกันกับตัวซอสอะเพราะว่าตัวซอสก็คือทำงานเหมือนกันเลยนะฮะ คือยิ่งบอลยิ่งเร็วอะโอกาสสำเร็จยิ่งสูงนะครับ ก็คือ ถ้าเรากดคลิกไปปุ๊บแล้วแบบเราหันหน้าไปทาง คือไม่ต้องหันหน้าก็ได้อะหันกล้องอะสมมติว่าแบบอย่างนี้นะ คือหน้าผมหันไปทางนี้ก็จริง แต่ถ้าแบบกล้องผมหันไปทางเนี้ย คืออาจจะแบบเล็งไปทางกล่อง นะครับ ก็คือ มันเป็นไปได้สูง มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองทดสอบดูจริงๆนะครับ โอเค ดูซิใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ เพื่อนผมหรือว่า คุณ โอเค อ้าว L เหรอ ผมนึกว่า I นะเนี่ยเอาตรงๆ ผมนึกว่า I ใช่ไหมกันนะฮะ ก็เดี๋ยวลองทดสอบไปแล้วกันนะ คือเอาตรงๆ ไอตัว ability นี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากตัวไอตัวแบบไอ ability pool ค่อนข้างมากเลยอะเพราะว่ามัน cooldown เร็วกว่า แบบเอาง่ายๆคือแบบ cooldown เร็วกว่า 2 เท่าเลยอะให้เลขกลมๆเลย 2 เท่า คือมันอเนกประสงค์มากขึ้นเยอะเลยอะโอเค คนนี้นะอ้าวอันนี้คือผมไม่ชัวร์นะ แต่ว่ารู้แค่แบบมันให้คิวผมแล้วกันนะ แล้วอย่างหนึ่งที่แบบผมสังเกตได้ก็คือมันไอ้นี่นะครับ คือมันเร่ง speed บอลขึ้นแบบเร็วมากอะไม่รู้นะว่าแบบมันเกี่ยวหรือเปล่าแต่ก็แบบเร็วขึ้นประมาณ2เท่า3เท่าเลยอะคือไม่ได้เวอร์นะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเร็วขึ้นจริงๆนะครับ โอเค มาเลยมาเลยคุณคนนี้แหละ <laughs> เฮ้ยมัน target ได้จริงๆ มัน target ได้จริงๆ ครับ แล้วก็แบบเหมือนบอลมันเร็วขึ้นไม่ใช่อะไรหรอกไม่ได้แบบผมดูอะโอเค cooldown เสร็จเร็วๆนะปึ๊บมาทางผม โอเค คนเมื่อกี้คือเขาฆ่าผมนะ โอเค ผมฆ่าได้3คนแล้วใช่ปะประมาณ3หรือ4อ่ะ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์โอเคมาคุณอู้ผมน่าจะ target คนเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าก็ถือว่าแบบผมไอ้นี่ ผมสามารถพิสูจน์ทฤษฎีของผมแล้วนะว่ามันเป็นไปตามแบบการเล็งของกล้องนะครับ เพราะว่าคือไม่ใช่แบบผม target ไปทางเพื่อนผมนะ แล้วคือมันไปหาจริงๆ นั่นแหละนะครับ ก็ทำงานเหมือนดาบนะ ถ้าแบบผมหันหน้าไปทางเพื่อนผม มันก็จะ target แต่ว่าถ้าไปอย่างนี้ ถ้าผมหันหน้าไปทางนี้ก็จะ target อีกคนหนึ่งนะครับ ก็พอที่จะแบบ target ได้อยู่ เอ้าทำไมมันไปอีกฝั่งหนึ่งอะเอ้ยอันนี้คือผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ logic ละหรือว่าแบบผมแบบขยายจอผมมากเกินไปมันเลยแบบไม่ชัวร์แบบผมจะ target ไปทางไหน นี่ก็แบบพอเป็นไปได้อยู่นะครับโอเค อย่าได้คิด โอเค ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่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  ถือว่าใช้งานได้ดีเลยแหละ เพราะว่าคือมัน cooldown เร็วมากเลยอะแบบเป็นตัวที่แบบผมชอบนะ คือ cooldown เร็วแบบสุดยอดอะประมาณ 30 วิเลยจริงๆไอตัวพูนี่คือแบบใช้เวลา 1 ปีเต็มๆอะไรประมาณนี้แหละ ถ้าแบบเอามาเปรียบเทียบนะครับ คือโหเทียบไม่ติดนะครับ โอเค คุณเอ้า แล้วไปมันไม่เกี่ยวอะไรกันกับผมตรงนั้นเลยนะนั่นน่ะ คือผมก็แบบล็อกกล้องไว้แล้วนะ ไม่รู้ดิแบบมันก็จะแบบเป็นความสำเร็จโอกาสความสำเร็จแบบ successful rate อะไรประมาณนี้ป่ะ คือ ผมอย่างที่แบบผมพูดไปคือผมมั่นใจว่ามันมีอยู่ แต่ว่าไม่การันตีนะครับว่ามันใช้งานได้แบบ 100%ตลอดนะฮะ โอเค cooldown เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็จะให้แบบเขาตีบอลกันแบบสักประมาณ 2-3 รอบ โอเค <laughs> ช่างมันนะฮะ สักประมาณ 2-3 รอบนะฮะ ก่อนที่แบบเริ่มใช้ โอเค เหมือนว่ามันล็อกได้จริงๆ คือถ้าแบบมันไฮไลท์คือแบบเราล็อกคนคนนั้นน่ะนะ ก็เดาเอาล้วนๆเลยนะครับ คือไม่มีหลักฐานมา back เลยนะครับ โอเค ต่อไปก็ อุ้ย เลิกใช้ invisibility ได้โปรดขอร้อง มัน unpredicted มากเลยอะแบบมันคาดการณ์ไม่ได้เลยอะนะ โอเค ผมขอดาบนะครับ อุ้ย มีสปิน2อันเลยเหรอ ผมไปมีมาตอนไหนเนี่ยนะฮะ ดาบ ดาบ แค่นิดเดียวเองอะ ไปอีกรอบนึงนะครับ เนี่ยมันไม่ได้ดาบอะคือแบบผมอยากได้อะ <laughs> อยากได้ดาบ นะ ก็เดี๋ยวก็ลองอีกตาหนึ่งแต่เป็นตาสุดท้ายนะแล้วก็ค่อยปิดคลิปนะ ก็คือ เดี๋ยวก็สรุปเลยกันนะฮะ ก็คือตัว ability นี้เนี่ย สรุปแปลตรงตัวเลยก็คือพลังจิต อ่ะ พี่ <laughs> ผมขอโทษ คือผมไม่อยากฆ่าเพื่อนผมอะแต่ว่าก็ขอฟาร์มคลิปไปก่อนกันนะ ก็คือเอาง่ายๆเนี่ย คือตัว TELEKINESIS เนี่ยนะครับ คือมันสามารถ target ได้นะครับ ก็คือมันเหมาะสำหรับแบบการเล่นแบบทุกสายเลยจริงๆนะครับ ก็คือ แบบเพื่อนๆแบบจะเล่นแบบสาย safe แบบอยู่บนเสากี่โบราณอะไรตรงแบบตามรอบ map เลยก็ได้นะครับ ก็ไม่ห้ามนะ คือมันใช้งานได้ โอเคพี่ โอเคฆ่าได้เรื่อยๆฆ่าได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือสามารถ target ได้อ่ะ เอาง่ายๆนะครับ มัน สามารถ target ได้นะครับ แล้วก็มี cooldown ที่เร็วมากๆ ผมก็เลยพูดไงว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่แบบ เราจะสามารถแบบใช้ ability นี้ได้แบบง่ายมากๆครับ เพราะว่ามัน cooldown เร็วเนอะ ก็เอาง่ายๆเลยแล้วกันนะฮะ ก็ ล็อกได้ cooldown เร็ว สามารถเข้าใจทำการแบบทำความเข้าใจได้แบบง่ายมากอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ราคาก็ถือว่าแบบค่อนข้าง จุกๆอยู่นิดนึงนะ แต่ว่าก็ ถือว่าคุ้มนะสำหรับผม เพราะว่าถ้าแบบผมสามารถแบบฟาร์มคิวได้เรื่อยๆ ดูดิ แป๊บเดียวก็แบบคืนทุนแล้วเนี่ย คือเมื่อกี้เหลือเงินแค่800ใช่ไหมตอนเนี้ยได้มาอีก500แล้วนะ คือได้เงินเร็วขึ้นเยอะเลยอะ่ะ คือแบบมันก็ใช้สนุกดีด้วยแหละนะ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าแบบคุ้มนะสำหรับผมนะครับ ก็อาจจะแบบมีรีวิวตัวอัปเกรดในอนาคตนะฮะ ก็จบคลิปนี้กันนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ